นี่คือปหีนาที่แปลผ่านไปแล้วในหน้าที่ผ่านมานะครับตรงเตกิเลเสนี่ก็ขึ้นโสสกทาคามิอนาคามิอรหัตตมัคคัตโถอันว่าบุคคลผู้ตั้งอยู่ในสกทาคามิมัคและอนาคามิมัคและอรหัตตมัคนั้นณเอติย่อมไม่ไปหาณเอติคือว่าณปัจจาคัจฉันติย่อมไม่กลับมาหาเตกิเลเสซึ่งกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นปุณะอีก อิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่านัตถิชาครโตพยังดังนี้อยู่ในหน้าที่ผ่านมาแล้วนะครับ เทศนาว่าเทศนาสาธิกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์สัพพลาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยผลอโหสิได้มีแล้วมหาชนะสะแก่มหาชนอัฏฐครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายกถางยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่าอาวุโส ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายกิเลสานามะชื่ออันว่ากิเลสทั้งหลาย อิเมเหล่านี้ภาริยาวตะ เป็นสภาพหยาบหนอโหนติย่อมเป็นกุลปุตโตอันว่ากุลบุตร อรหัตุปนิสยสัมปันโนผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์เอวรูโปผู้มีอย่างนี้เป็นรูปกิเลเสหิอาลุลิโต ผู้อันกิเลสทั้งหลายให้ขุ่นมัวแล้วคิหีเป็นคฤหัสถ์เป็นอุตวาเป็น วาเรสิ้นวาระทั้งหลายสัตตะเจ็ดปัพชิโตบวชแล้ววาเรสิ้นวาระทั้งหลายสัตตะเจ็ดอิติดังนี้สมุทสาเปสุงให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วสถานว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้วกถาปวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วแห่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวเตสังภิกขุนางของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาเสด็จไปแล้วธรรมสพังสู่โรงเป็นที่กล่าวกับด้วยการแสดงซึ่งธรรมคมเนนะด้วยการเสด็จไปตังคณานุรูเปนะอันสมควรแก่ขณะนั้นนิสินโนประทับนั่งแล้วพุทธาสเนบนพุทธอาฏปุจจิตวาตรัสถามแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายสันนิสินนาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวกายนุอะไรหนออัฏฐะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้วจเนครั้นเมื่อคำว่ามะยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลายสันนิสินนาเป็นผู้นั่งพร้อมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิมายะนามะชื่อนี้อัมหะย่อมมีเอตระหิในการนี้เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้ว อาหะตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายเอวังเอวะอันว่าอย่างนั้นนั่นเทียวกิเลสานามะเชื่อว่ากิเลสทั้งหลายภาริยาเป็นสภาพหยาบโหนติย่อมเป็นสเจท่าว่าเอเตกิเลสาอันว่ากิเลสทั้งหลายเหล่านั้นรูปิโนเป็นสภาพมีรูปผุตวาเป็นเกนจิสกานะครับเป็นสภาพอันใครใครอาจปักกิปิตุงเพื่ออันใส่เข้าไปกัตจิฐาเนในที่ไหนๆพระไวยุงพึงเป็นไสสกาตัวนี้ให้แปลเป็นวิกติกตาคือแปลว่าเป็นนะครับมีนามนามคือเอเตกิเลสาที่เป็นปฐมบุรุษเข้ามาประกอบเป็นปฐมาวิภัตตินะครับแล้วก็มีสกกาแล้วก็มี พระไวยุง ที่เป็นภูธาตุ เข้ามานะครับให้แปลสกกาเป็นวิกติกตา จักกวาลังอันว่าจักรวาลอติสัมภาทังเป็นที่แคบยิ่งโหติย่อมเป็นพรหมโลโกอันว่าพรหมโลกอตินีจโกเป็นโลกต่ำยิ่งโหติย่อมเป็นโอกาโสอันว่าโอกาสณภวัยยะไม่พึงมีเนสังกิเลสานางแก่กิเลสทั้งหลายเหล่านั้นเอเตกิเลสาอันว่ากิเลสทั้งหลายเหล่านั้นนี่ครับเอเตโยกกิเลสาเข้ามาอันว่ากิเลสทั้งหลายเหล่านั้นปุริสาชาในยังยังบุรุษผู้อาชาในปัญญาสัมปันนังผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยปัญญามาที่สังปีนามะ ชื่อแม้ผู้เช่นกับด้วยเราอาโลเลนติย่อมให้ขุ่นมัวได้คาถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวกาไรชเนสุในชนทั้งหลายอวเสสุผู้เหลือลง หิจริงอยู่อาหังอันว่าเรา ตรงนี้รวบนะครับ อัฏฐนาลิมัตตังวรกะโจรกังกุณทะกุณทาลังจานิสายะชะวาเรปัปปชิตวา อุปปัปปชิตะปุโพ เป็นผู้เคยอาศัยแล้วซึ่งข้าวฟ่างและลูกเดือยมีทนานด้วยทั้งกึ่งเป็นประมาณด้วยคำจะเข้ามาตรงวระโจรกังนี่แปลว่าข้าวฟ่างและลูกเดือยนะครับซึ่งจอบเฮี้ยนด้วยบวชแล้ว สึกแล้วสิ้นวาระทั้งหลายหกโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายปุจฉิงสุทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเห็นว่าพระองค์เอวรูปาเป็นผู้มีอย่างนั้นเป็นรูปอโหสิทธะได้เป็นแล้วกะทาในการไรอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายสุนิตถะจักฟังหรืออิติดังนี้เตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาวัตวาตรัสว่า เตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายสุนาถะจงฟังอิติดังนี้อาริทรงนำมาแล้วอตีตัง ซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้วว่าอตีเตในการอันล่วงไปแล้วพระมทัตเตครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตปุคลังทรงยังบุคคลกาเรน เตให้กระทำอยู่รัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาพาราณสียังในเมืองพาราณสีกุทาละบัณฑิโตนามะ ชื่ออันว่ากุทาละบัณฑิตปัปจิตวาบวชแล้วพาหิรกะปัปพชัง บวชในลัทธิอันมีในภายนอกวสิตวาอยู่แล้วหิมวันเตในป่าหิมพานต์อัฏฐมาเสสิ้นเดือนทั้งหลายแปดภูมิยาครั้นเมื่อภาคพื้นตินตายะชุ่มแล้ววัสสารตะสมเยจะในสมัยแห่งภาคพื้นอันฝนย้อมแล้วแล จะตัวนี้แปลว่าแลนะครับจินเตตวาคิดแล้วว่า วรกะโจรโก อันว่าข้าวฟ่างและลูกเดือยอัฏฐนาลิมัตโตจะมีทนานด้วยทั้งกึ่งเป็นประมาณด้วยกุณฑะกุทาละโกจะอันว่าจอบเฮี้ยนด้วย อัฐิมีอยู่เคเหในเรือนเมของเราวรกะโจรกะพีชัง อันว่าพืชแห่งข้าวฟ่างและลูกเดือยมานัตติยาชิบหายแล้วอิติดังนี้อุปปชิตวา ศึกแล้วกสิตวาไถแล้วเอกัฏฐานังซึ่งที่แห่งหนึ่งกุทาเลนะด้วยจอบว่าปิตวาหวานแล้วตังพีชังซึ่งพืชนั้นกัตวากระทำแล้ววติงซึ่งรั้วอุทริตวาถอนขึ้นแล้วปากกะกาเลในการแห่งพืชนั้นแก่แล้ว ทะเปตวาเก็บไว้แล้วพีชังซึ่งพืชนาลิมัตตังมีทนานเป็นประมาณ ขาทิเคี้ยวกินแล้วพีชังซึ่งพืชเสสังอันเหลือโสกุทาลบัณฑิโตอันว่ากุทาลบัณฑิตนั้นจินเตตวาคิดแล้วว่า เมธานิตัดบทเป็นเมบุอิธานินะครับลบสระหลังอิธานิในการนี้กิงประโยชนางอันว่าประโยชน์อะไรเมของเราเคเหนะด้วยเรือนอาหังอันว่าเราปปจิตสามิจักบวชอัฏฐมาเส สิ้นเดือนทั้งหลายแปด สิ้นเดือนแปดทั้งหลาย นะครับตัวนี้ห้ามทั้งหลายกลางธรรมะนะครับสิ้นเดือนแปดทั้งหลายปุณะอีกอิติดังนี้นิคมิตวาออกไปแล้วปปชิบวชแล้ว โสกุทาละบัณฑิโตอันว่ากุทาละบัณฑิตนั้น นิสายะอาศัยแล้วนาลิมัตตังบรกะโจรกังจะซึ่งข้าวฟ่างและลูกเดือยมีทนานเป็นประมาณด้วยกุณฑะกุทาลังจะซึ่งจอบเพียนด้วย คิหีเป็นคฤหัสถ์อุตวาเป็นวาเรสิ้นวาระทั้งหลายสัตตะเจ็ดอิมินานิหาเรนะโดยทำนองนี้เทียวปปชิตวาบวชแล้ววาเรสิ้นวาระทั้งหลายสัตตะเจ็ดปนะแต่ว่าจินเตสิคิดแล้ววาเรในวาระสัตตเมที่เจ็ดว่าอาหังอันว่าเรา นิสายะอาศัยแล้วกุณฑะกุทาลังซึ่งจอบเฮี้ยนอิมังนี้ขีหีเป็นคฤหัสถ์อุตวาเป็นปัพพชิโตบวชแล้ววาเรสิ้นวาระทั้งหลายสัตตะเจ็ดอาหารว่าเราชเตสามิจักทิ้ง นาง กุณฑะกุทาลังซึ่งจอบเฮี้ยนนั้นกัตถจิฐานเนเอวะในที่ไหนๆนั่นเทียวอิติดังนี้โสกุทาลบัณฑิตโตนว่ากุทาลบัณฑิตนั้นคันตวาไปแล้วคังคาตีรังสู่ฝั่งแห่งแม่น้ำชื่อว่าคงคาจินเตตวาคิดแล้วว่าอาหังนั้นว่าเราปัสสันโตเห็นอยู่กุทาลสะปฏิตัฏฐานังซึ่งที่แห่งจอบเพี้ยนตกไปแล้วโอตริตวาข้ามลงแล้วคันไหยุงพึงถือเอาอาหังนั้นว่าเราณปัสสามิจะไม่เห็น อัสสะกุทาลสะปฏิตัฏฐานังซึ่งที่แห่งจอบเพี้ยนนั้นตกไปแล้วยะถาโดยประการใด อาหังนั้นว่าเราชเตสามิจักทิ้งนางกุทาลังซึ่งจอบเพี้ยนนั้นตถาโดยประการนั้น อิติดังนี้พันทิตวาผูกแล้วพีชังซึ่งพืชนาลิมัตตังมีทนานเป็นประมาณปิโลติกายะด้วยผ้าเก่าพันทิตวาผูกแล้วปิโลติกังซึ่งผ้าเก่ากุทาละพเลที่ผานแห่งจอบหรือว่าแผ่นแห่งจอบนะครับผานก็คือที่สำหรับใช้ขุดนั่นเองนะครับขยตวาถือเอาแล้วขยตวาจับแล้วกุทาลังซึ่งจอบอัคคะทันตะเกที่ด้ามอันเป็นปลายที่โตยืนแล้วคังคาตีเร ใกล้ฝั่งแห่งแม่น้ำชื่อว่าคงคานิมิเลตวาหลับแล้วอักขีนี้ซึ่งในตาทั้งหลายอาวจิตวาเวียนรอบแล้วติขตุงสามครั้งอุปริสีเส ในเบื้องบนแห่งศีรษะขิปิตวาเวียงไปแล้วคังคายะในแม่น้ำชื่อว่าคงคานิวัติตวา กลับแล้วโอโลเกตวาแลดูแล้วอทิตวาไม่เห็นแล้วกุทาลสะปฏิตัฏฐานังซึ่งที่แห่งจอบเพี้ยนนั้นตกไปแล้วอากาสิได้กระทำแล้วสัทธังซึ่งเสียงติขตุงสามครั้งว่าเมอันเราชิตังชนะแล้วเมอันเราชิตังชนะแล้วอิติดังนี้เป็นต้นชิตังเมชิตังเมนี่ก็เป็นตะปัจจัยเป็นภาวะวาจกอีกเช่นเดียวกันนะครับตาสมิงคเนในขณะนั้นราชาว่าพระราชาพาราณสีผู้ทรงเป็นใหญ่ในเมืองพาราณสีปัจจันตัง ยังชนบทชื่อว่าปัจจันตะบูปสเมตวาทรงให้เข้าไปสงบวิเศษแล้วอาคันตวาเสด็จมาแล้วขันธาวารังยังค่ายพักนิวาเสตวาให้อยู่แล้วณทีตีเรใกล้ฝั่งแห่งแม่น้ำโอตินโนเสด็จข้ามลงแล้วณทิงสู่แม่น้ำนานัฏฐายะเพื่อประโยชน์แก่อันทรงสงสนานอโสสิได้ทรงสดับแล้วตังสัทธังซึ่งเสียงนั้นจะก็ สัทโธอันว่าเสียงว่าเมนเราชิตังชนะแล้วเมนเราชิตังชนะแล้วอิติดังนี้อะมนาโปเป็นเสียงไม่เป็นที่ยังพระทัยให้เอิบอาบราชูนางนามะชื่อแก่พระราชาทั้งหลายโหติย่อมเป็นโสราชานว่าพระราชานั้นคันตวาเสด็จไปแล้วสันติกังสู่สำนักตัสสะปุริสตะของบุรุษนั้นปูจิตรัสถามแล้วว่าอิทานิในการนี้อาหังอันว่าเรา กัตตวากระทำแล้วอมิตตมัทนัง ซึ่งการย่ำยีซึ่งศัตรูผู้มิใช่มิตรอาคโตเป็นผู้มาแล้วจินตเนนะด้วยอันคิดว่าเมอันเราชิตังชนะแล้วอิติดังนี้อัมหิย่อมเป็นปณะส่วนว่าตะวังอันว่าท่านวิรวสิ ย่อมร้องว่าเมอันเราชิตังชนะแล้วเมอันเราชิตังชนะแล้วอิติดังนี้เอตังวัตถุอันว่าเรื่องนั้นกิงนามะชื่ออะไรอิติดังนี้กุทาละบัณฑิโตอันว่ากุทาละบัณฑิตวัตวากราบทูลว่าตะวังอันว่าพระองค์ชินิทรงชนะแล้วโจเรซึ่งโจรทั้งหลายพาหิระเก ผู้มีในภายนอกตะยาชิตังชยนังอันว่าความชนะอันพระองค์ทรงชนะแล้วปุณะตยาอาชิตังเอวะเป็นความชนะอันพระองค์ไม่ทรงชนะแล้วนั่นเทียวอีกโหติย่อมเป็นปณะส่วนว่าโลภะโจโรอันว่าโจรคือความโลภอัจฉติโกอันมีในภายในมายานข้าพระองค์ชิโตชนะแล้วโสโลภะโจโรอันว่าโจรคือความโลภนั้นณชินิสติจักไม่ชนะมังซึ่งข้าพระองค์ปุณะอีก ชะโยอันว่าความชนะ ตัสสะโลภะโจรสะเอวะซึ่งโจรคือความโลภนั้นนั่นเทียวสาธุเป็นคุณยังประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อาหะตรัสและ อาหะกล่าวแล้วคาถังซึ่งคาถาอิมังนี้ว่ายังชิตังอันว่าความชนะใดอวชียติย่อมกลับแพ้ตังตังอันว่าความชนะนั้นชิตังเป็นความชนะ สาธุอันยังประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็นณหามิได้ยังชิตังอันว่าความชนะใดณอวชียติย่อมไม่กลับแพ้ตังโขชิตังอันว่าความชนะนั่นแลชิตังเป็นความชนะสาธุอันยัง ประโยชน์ให้สำเร็จโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ตังคณังเอวะในขณะนั้นนั่นเทียวกุทาลบัณฑิโตอันว่ากุทาลบัณฑิตโอโลเกนโตแลดูอยู่คังคังซึ่งแม่น้ำชื่อว่าคงคาอาโปกสินางยังอาโปกสินนิพพเตตวาให้บังเกิดแล้วอธิกตะวิเศษโส ผู้มีคุณวิเศษอันบรรลุแล้วนิสีที่นั่งแล้วอากาเสในอากาศปัลลังเกนะโดยบัลลังก์ ราชานว่าพระราชาสุตวา ทรงสดับแล้วธรรมกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งธรรมมหาปุริสสะของมหาบุรุษวันทิตวาไหว้แล้วยาจิตวาขอแล้วปัปพชังซึ่งการบรรพชาปาปชิบวชแล้วสัตทิงกับพระกาเยนะ ด้วยหมู่แห่งพลปริสาอันว่าบริษัทโยชนะมตา เป็นบริษัทมีโยชน์เป็นประมาณอโหสิได้เป็นแล้ว สามันตราชาอันว่าพระราชาผู้ประทับอยู่แล้วในประเทศใกล้เคียงอปโรปิแม้อื่นอีกสุตวาทรงสดับแล้วตัสสะรัญโยปัปปชิตะภาวังซึ่งความที่แห่งพระราชานั้นเป็นผู้ผนวดแล้วอาคันตวาเสด็จมาแล้วอธิปาเยนะด้วยประสงค์ว่า อหังกันว่าเราคันหิตสามิจากยึดเอารัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชาตัสสะรัญโยของพระราชานั้นอิติดังนี้ทิสวาทรงเห็นแล้วนครังซึ่งพระนครสมิทธัง อันมั่งคั่งตถาอย่างนั้นสุญญังอันว่างเปล่าจินเตตวาทรงดำริแล้วว่า ราชาอันว่าพระราชาเอวรูปังนครังชัตเตตวาปัปพชันโต ผู้ทรงทิ้งแล้วซึ่งพระนครอันมีอย่างนี้เป็นรูปผนวดอยู่ ปัปปชิตติจากผนวดฐาเน ในฐานะ โอระเกอันต่ำช้านะหาไม่ได้ มยาปิปัปปชิตุงอันว่าอาแม้อันเราบวชวัตติย่อมควรอิติดังนี้คันตวาเสด็จไปแล้วตัทธฐาเนในที่นั้นอุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วมหาปุริสังซึ่งมหาบุรุษยาจิตวาขอแล้วปัปพชังซึ่งการบวชสะปริโสผู้เป็นไปกับด้วยบริษัทปัปพชิผนวดแล้ว ราชาโนนว่าพระราชาทั้งหลายสัตตะเจตปัปพจิงสุผนวดแล้วเอเตนะนิหาเรนะโดยทำนองนั้นนั่นเทียว อัสโมนว่าอาสมสัตตะโยชนิโก เป็นอาสมอันประกอบแล้วด้วยโยชน์เจ็ดอโหสิได้เป็นแล้วราชาโนนว่าพระราชาทั้งหลายสัตตะเจ็ดจเตตวาทรงทิ้งแล้วโภเคซึ่งโภคะทั้งหลายขเหตวา ทรงพาวแล้วชานังซึ่งชนเอตกังมีประมาณเท่านี้ ปัปพจิงสุผนวดแล้วมหาบุริโสอันว่ามหาบุรุษวสิตวา อยู่แล้วพรหมจริยวาสังอยู่ด้วยสามารถแห่งพรหมจรรย์พรหมโลกุปโคเป็นผู้เข้าถึงซึ่งพรหมโลกอโหสิได้เป็นแล้วอิติดังนี้ที่มีอิติตรงนี้เพราะเป็นเรื่องในอดีตกาลนะครับท่านวางอิติไว้แต่มองไม่เห็น ในภาษาบาลีท่านบอกว่าอิติตาบอดนะครับ สัทธานว่าพระศาสดาอาริตวาครั้นทรงนำมาแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อาหะตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอะหังอันว่าเรากุฏาลปัณฑิโตเป็นกุฏาลบัณฑิตอโหสิได้เป็นแล้วตถาในการนั้นกิเลสานามะเอเตชื่ออันว่ากิเลสทั้งหลายเหล่านั้นภาริยาเป็นสภาพหยาบเอวังอย่างนี้โหนติย่อมเป็นอิติดังนี้จิตหัตถเถระวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าจิตหัตนิธิตังจบแล้ว